ป๊าดลอง
ไม่อย่างแม่
หม้อแนวกินครัวเสียงวิหคคือหม้อใหญ่แต่สองหม้อพุ่นติ
เอา มื้อนี้มันไลฟ์สดคนหลายได้แม่
โอ้มื้อนี้สองหม้อนี่หม้อหนึ่งนั่นหม้อหนึ่ง
แม่น อันนี้ถ้าแบ่งแล้วได้สองหม้อเบอร์สี่สิบห้าเนี่ย
โอ
ในกระทะเนี่ย้
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินนั่นค่ะ
มื้อนี้อ่าแกงเผ็ดหน่อไม้ปลาปลา
ป๊า
แกงเผ็ดหน่อไม้ปลาอร่อยมากจะชิมให้ดู
ด จ้า ปื๊ดสองหม้อค่ะพี่น้องเออเพิ่นมีช้อนชิมต่างหากเด้อพี่น้องเด้อช้อนชิมนะคะ
พี่น้องบ้าง
อร่อยไหม
อร่อยมากอยากกินกับข้าวปุ้นจังเลยคิดถึงแต่ข้าวปุ้น
เนาะ อุ้ยอยากข้าวปุ้นเนาะสู
เอาจริงๆนะแม่
เอาข้าวปุ้นมาลงเนาะล่ะเนาะอืม
ไม่รู้มีความรู้สึกแกงเผ็ดอย่างเงี้ยอยากได้ข้าวปุ้น
พุ่นน่ะ โอ้ตาแซ่บพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
มาเด้อมากินข้าวนำ
คนไปใส่กับมีแต่ปลาแต่ว่าบ่อยากคนพี่น้องย่านนั้น
มันย้านย้านตอนปลามันเละเนาะลูกเนาะอื
แม่นครับ เดี๋ยวมันสิเป็นปนเนาะแม่เนาะ
มแม่นค่ะพุ่นน่ะเพี้ยนหม้อหนึ่งพี่น้อง วันนี้สองหม้อใหญ่ๆนะคะครัวหมอลำเสียงวิหคแซ่บนัวครัวพ่อใหญ่อ้วนค่ะ